ช่องนี้ก็ไม่ดี ช่องนี้ก็ไม่ดี เฮ้ยเพื่อน ดูสักช่องเถอะนะขอโทษที่เพื่อน ก็ฉันเบื่อนี่นะฉันอยากหาอะไรทำอ่ะ อืม นายอยากออกกำลังกายไหมล่ะ ไปออกกำลังกายกัน หนึ่งสองสามโว้ อืม อืม <laughs> พาพาเหวอะไรดีอะมีแต่เส้น คิดถึงมาม่าที่โรงเรียนจริงๆเลยเฮ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเฮ้ยฝึกคาราเต้ เฮ้ยคุณหมอเอาอะไรมาให้ดูเนี่ยเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรเนี่ย เฮ้ย แต่แค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก เฮ้ยมึงอ่านดูถูกเหรอเฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะบักดู